ชิญชวนนิดนึงครับ
ครับผมเอาเลยเป็น
จะบอกว่าวันนี้นะฮะ
ฮะ
รู้สึกดีมากๆนะครับผมเพราะว่าเรียกได้ว่าได้เป็นส่วนหนึ่งนะครับผมในการสร้างตึกเขาเรียกอะไรตึกนว
ครับ
อาคารนว
อาคารผู้
อาคาร
มินทร์
ป่วยใช่
นวมินทร์นะครับ
ใช่
อะไรทรบพิตรถูกไหมฮะ
อาคารนวมินทรบพิตรครับ
นี่คือ
ถูกต้อง
ไม่ได้อ่านสคริปต์เลยนะเนี่ย
โอเคงั้นเดี๋ยวเอางี้เราเริ่มประมูลกันก่อนเนื่องจากเวลาเรามี
ใช่
อ๋อนี่คือมีประมูลด้วยวันนี้
จำกัด ใช่ครับเดี๋ยวในช่วงท้ายเรา
ใช่ต้องมีประมูล
ครับ
ค่อยมาเจาะลึกถึง detail นิดนึงนะฮะว่าวันนี้ เรามี detail อะไรบ้างที่น่าสนใจแต่ว่าก่อนอื่นเลยผมจะขอเริ่มกันที่ราคา100 บาทนะครับอันนี้คือคู่หนึ่งเลยนะครับ
ครับผม
แป๊บนึงพี่
ใครให้มากกว่า100ครับขยับได้ครั้งละ 100โอ้
เดี๋ยวเหนื่อย
เฮ้ย
โหมีซับเหงื่อด้วย
ไม่
มีซับเหงื่อด้วย
เดี๋ยว ผมกังวลอะไรรู้ไหมพี่
กังวลเลยฮะ
รองพื้นเลอะมาก
ใช่แล้วนะครับผม
ผมกังวลว่ามันจะหลุดออกจากหน้าผม
ไม่แต่ผมเชื่อว่าแฟนๆออกไปนี่ก็คงไม่ได้ซักนะครับผม
ครับผมไปเผาที
ครับผม ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไปข้างล่างไป
โอเคครับมาใครให้มากกว่า100ครับมาเลยฮะเท่าไหร่ครับโอ้โหนิ่งกันหมดเลยครับผมงั้นเดี๋ยวแยกย้ายกลับบ้านเลยก็ได้นะครับ
โอเคครับผมสวัสดีครับ
โอ้โห
เดี๋ยวใครให้มากกว่า 10,000 ครับยกมือ
โอ้
แค่100 ยังไม่ยกเลยพี่ใจเย็นใจเย็น
เร็วฮะ เหรอ มาเร็วครับเร็วครับเร็วครับ
ใจเย็นเบน
เอางี้
เร็วครับ
100มีใครให้150ยกมือขึ้น
เดี๋ยวขยับทีละร้อยขยับที
เดี๋ยว
150
ละร้อยขยับทีละร้อยดีกว่าครับใครมากกว่า100 เท่าไหร่ครับ
อ๋อขยับทีละ 100
500 บาทครับผม
500 500
ใครมากกว่า500ครับ600ครับเยี่ยมเลยครับผมใครให้มากกว่า600
600
บาทครับ
มีไหมครับยกมือเลยนะฮะ
คือจริงแล้วเนี่ยนะครับอยากจะให้ทุกคนเนี่ยช่วยกัน
600 นะฮะ
600 บาทนี้ได้เดี๋ยว
เท่าไหร่ครับ เท่าไหร่นะฮะ
เท่าไหร่นะ 700
2,000 โอเค
2,000 บาทครับผมนี
2,000 นะ
2,000 มาแล้วมาแล้วครับมาแล้ว
่ 2,000 บาทนี้ได้แค่ลูกบิดประตู
ครับ
ของตึกนี้เท่านั้นเอง
อ๋
อ๋
นะครับ
อ
อ
ผม 2,000 บาทครับผม 2,500 บาทครับเยี่ยมเลยครับผม
2,500 บาทนะครับ
2,500 บาทใครมากกว่านี้ครับ
มีไหมฮะ
เท่าไหร่นะ
3,000
3,000 บาทครับผม
3,000 ครับผม 3,000 แล้วนะฮะ
3,000 บาท
3,000 บาทครับผมใครมากกว่า 3,000 ครับ
3,000 3,000
ยกมือสูงๆเลยครับใครให้มากกว่า
ฮัลโหล
3,000 บาท
3,000ยกมือขึ้น
ใครให้มากกว่า 3,000 บาทนี้ได้
5,000 ใช่ไหมครับ
5,000 บาทครับอ๋อ
5,000 บาท
5,000 บาทแล้วใครให้มากกว่าฮะคืออย่ายอมแพ้เมื่อวานนะ
6,000 โอ้ขอบคุณมากฮะ
6,000 เมื่อวานเนี่ย เมื่อวานประมูลไปได้ 70,000 70,000 ครับเมื่อวานประมูลไปได้ 70,000 เอาเดี๋ยวอย่าเพิ่งยอมแพ้สิครับเท่าไหร่นะ
พี่อย่าไปบอก ฮะ งั้นผมเอาแค่ 6,000 พอแล้วพี่
6,000 บาทครับใครมากกว่า
ฮะ
6,000 ครับ
7,000
7,000 บาทครับผมนี่อะไรนะ
ครับ 7,000 บาท
7,000
8,000 ครับ
7,000 8,000 โอ้
ตอนนี้ 8,000 แล้วครับ 8,000 ครับใครมากกว่า 8,000 ครับสำหรับปลอกหมอนคู่จิ้นครับ
ใช่
ครับ
ของคุณมาริวและคุณเบนจิ
คืออันนี้จะบอกว่าได้2ใบไปเลยนะครับก็คือทีเดียวเลยใช่ไหมครับประมูล
ใช่
ใช่
ครั้งเดียวตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่แล้วนะฮะ
ถูกต้องแล้ว
8,000 แล้วฮะ 8,000
8,000 ใครมากกว่า 8,000 ครับใครให้มากกว่า 8,000 ด้านหลังครับ
8,000 8,000
มีไหมครับมีอีกไหม
8,000 8,000 8,000 8,000
ใครมากกว่า 8,000 ครับผมคือ 8,000 เนี่ยได้ทั้งคู่เลยนะเนี่ยครับได้อันนี้ด้วยและอันนั้นด้วยนะครับผมใครมากกว่า
ใช่ครับผม
8,000 ยกมือ
อาจจะแบบรวมกันสองคนอะไร
ยกมือครับ
ใช่
อย่างนี้แล้วก็ไปแยกกันคนละอัน
8,000 นี้ได้ปุ่มกดลิฟต์เฉยๆ
อ๋อ
กดลิฟต์ไปอีก
โทนี่มาเป็นปุ่มกดลิฟต์นะ
9,000 ครับผมตรงนี้มาแล้วนะฮะ
9,000 บาทครับเยี่ยมยอดมากเลย
9,000
9,000 บาท
9,000 นะ
ใช่
ครับผม
มีใครให้อีกไหมฮะ
9,000 บาท 9,000 บาทครับ 9,000 บาทเดี๋ยวผมจะบอกยอดเมื่อวานให้ว่าประมูลไปได้เท่าไหร่นะครับวันนี้ 9,000 แล้วครับ 9,000 บาทครับผม
9,000 แล้วครับ
เท่าไหร่ครับ
เท่าไหร่ครับ 15,000 โอ้โห
15,000
ขอบคุณนะคุณแม่ครับนี่
15,000 ใช่ไหมครับ
คุณแม่ท่านนี้นี่แบบมาแบบซีเรียสเลยเฮ้ย
15,000 นะ
15,000
จบไปเลย
เหมือนกับเราไปยืมเงินเขาไม่ได้คืนมานะครับโอ้ย
<laughs>
15,000 เลย 15,000 ครับใครมากกว่า 15,000 แล้วผม
มีใครให้มากกว่า 15,000 ไหมครับ
เดี๋ยว
ฮะ
พอ 15,000 แล้วนิ่งอะไรครับ
เท่าไหร่ครับ
19,000
19,000 ทำไมไม่
19,000
20,000 ไปเลยล่ะครับแหมอีกแค่พันเดียว
19,000
เอา 20,000 ไปเลยไหม
19,000โอ้โห
มีอีกไหมครับมีอีกไหม
19,000 19,000 แล้วนะครับ 19,000 ใครมากกว่า 19,000 ครับ 19,000 ครั้งที่
เฮ้ย
1 19,000 ครั้งที่ 2 อะไรนะ
รวมได้นะรวมได้
20,000 20,000
22,000 ใช่ไหมครับ
20,000
22,000 เหรออ๋อโอเค
22,000 22,000 ครั้งที่
22,000
1 22,000
ว้าว
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวต้องงัดไม้ตายออกมา
ครั้งที่ 2ยังไงครับ
ไม่ควักใช่ไหม
โอ้โห
จะควักไหม
เท่าไหร่
จะควักไหม
เท่าไหร่
นั่นเห็นไหม
25,000 25,000 ครั้งที่
25,000
25,000
1 25,000 ครั้งที่
ไม่
2 25,000 ครั้งที่ 2
สองเองเร็วเร็วเร็ว
25,000 เดี๋ยวเพิ่มมูลค่าเดี๋ยวมาริวเพิ่มมูลค่าให้หน่อย
สองแล้วสองแล้ว
ร้อนจังเลยอ่ะ
นะครับผมนี่ โอ้โห ไม่จะ
เอา 25,000แล้ว
เดี๋ยวเช็ดแต่ข้างนอกอะราคาไม่ได้ขึ้นหรอกล้วงเข้าไปเช็ดข้างใน
โอ้ยเดี๋ยว
ล้วงเข้าไปเช็ดข้างในฮะ
พี่ผมขอรู้ชื่อพี่หน่อยได้ไหมครับ
ผมชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไรครับแฟนคนนี้ชื่ออะไรครับผมเป็นแฟนเขาครับผม เดี๋ยว เบนซ์จะรู้ชื่อพี่ไปทำไมอ่ะ
ผมจะได้ตามตัวถูกครับ
อ๋อโอเค
หลังจากจบงานครับ
อ๋อโอเคครับผมมาอ่ะเอายังครับ
25,000ครับมีอีกไหมมีอีกไหมเราทำบุญนะฮะ
25,000 ครับ 25,000 25,000 ครั้งที่ 30,000 ครับผม
30,000 ครับผม
30,000 โอ้ยนี่ 30,000 30,000 ครั้งที่
30,000 แล้ว
1 30,000 ครั้งที่ 2 ครับและ 35,000 ครับผม 35,000 ครับ 35,000 ครั้งที่ 1 35,000 ครั้งที่
35,000 หุย
2 37,000 ครับ
โอ้
30,000
37,000 ครั้งที่
โห
1 37,000 ครั้งที่ 2 39,000 39,000 ครั้งที่ 1 39,000 ครั้งที่
โอ้โห
2 เดี๋ยว
โอ้ โอ้
แป๊บนึงเดี๋ยวจะประมูลเนี่ยคำนึงถึงเงินเดือนเดือนสุดท้ายด้วย
เนี่ย
ใช่ไหมมาเร็วกับเบน
ผมชอบพี่คนนี้มากเลยอ่ะเขา
แล้วประมูลไง คิดอย่างเดียวโอเค 39,000 ครั้งที่ 2 39,000 ครั้งที่
เป็นกำลังใจเป็นกำลังใจ
มีไหมครับมีไหม
ฝั่งนี้มีใครไหมฮะ 39,000 เนี่ยยัง 30,000 40,000 ยังได้อยู่
นะอย่าให้ 40,000 นะ
40,000 ยังได้
อ่ะ
39,000
อยู่
ในเมื่อมาเร็วกับเบนจิอย่าให้ 40,000 พี่จะทำให้ได้ถึง 40,000 ครับ
เอา 40,000 ได้ไหมฮะ
39,000 ครั้งที่ 1 39,000 ครั้งที่ 2อ่ะ
พี่ ผมขอร้องนะครับพี่
อีกพันเดียวครับ